สวัสดีจ้า มาเข้าครัวกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะแปรรูปมันฝรั่งหัวแก่นตะวันแล้วก็แครอทนะคะ ที่เราขุดมาจากในสวนแบบขุดกันข้ามปีนะคะ หอมจะทำมูสหรือว่าทำการบดนะคะ อันดับแรกแล้วก็มานึ่งก่อนนะ เราจะทานกับเบคอนแล้วก็โคลหรือว่าฮอทดอกไส้กรอกนั่นเองจ้ะตอนนี้ก็นึ่งมันฝรั่งแครอทแล้วก็หัวแก่นตะวันสุกแล้วนะคะ หอมก็เลยปล่อยไว้ให้เย็น เดี๋ยวเรามาทำการบดกันค่ะ ก็มีส่วนผสมต่างๆนะคะ ส่วนนี้เราขยักเอาไว้ทานเล่นๆนะคะ ส่วนนี้เราจะบดจ้ะ เกลือค่ะ ซัน นิดหน่อยนะคะ ดีน ผักชีลาวค่ะ ชีลาว มักกะลีน พริกไทยค่ะ สวัสดเพปปะ มูสโคดโนตนะคะ เป็นผง จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะนำมาบดค่ะ นมค่ะ มิลค์ ปั่นนะคะ Jag har blanda mjölk älskling คุณเลมโบบอกให้เติมไข่ไปฟองหนึ่งจ้ะ
Jag bara försöker hjälpa dig.
<laughs> Tack så mycket แกหยิบนมมาให้ หอมบอกใส่แล้ว แกบอกว่า försöker hjälpa dig เขาบอกว่าผมพยายามจะช่วยเหลือคุณ ปั่นค่ะ ปั่นให้ได้ระดับนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ เซตตัวสักนิดหนึ่งนะ ตั้งกระทะจะใส่มาการีนนะคะ เราจะทอดไส้กรอกก่อนนะคะ ทอดฮอทดอกเสร็จแล้วก็ทอดเบคอนนะคะ ก็จะทอดให้ให้ให้เหลืองกรอบนะ เพราะว่าคุณเลมโบ้เขาทานแบบเหลืองๆกรอบๆจ้ะ อันนี้จะมีรสเค็ม กลมกล่อมนะเขาปรุงรสมาแล้วจ้ะเบคอนค่ะ อืม
Vad?
อืม
Mm.
Kör försiktigt.
Mm. Absolut.
Jag väntar på dig.
Ja, gör det.
อ๋อ
Snälla.
Kör försiktigt. <laughs> ขับรถดีๆ ฉันรอ คุณอยู่ คุณเลมโบออกไปตลาดนิดนึงนะคะ ตลาดไม่ไกลบ้านจ้ะ แก จะไปซื้อ อะไรนิดหน่อยจ้ะ อันนี้ก็ทอดเบคอนนะคะ แกบอกว่า หอมทำอาหาร เสร็จแกก็กลับมาพอดี เหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้ว อันนี้เราทอดนี่แบบว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ น้ำมันก็จะออกเองจ้ะ เบคอนสุกแล้วเหลืองๆกรอบๆเลยค่ะ ตามด้วยโคลหรือว่าไส้กรอกหรือว่าฮอทดอกของเรานะคะ จากนี้เราไปทอดมันฝรั่ง กันจ้ะ เหลืองหอมมาก เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า อันนี้ก็เป็นโคร เบคอนนะคะ ฮอทดอก แล้วก็เบคอนค่ะ ตามด้วยสามเกลอนะคะ มันฝรั่ง แครอท หัวแก่นตะวัน จานนี้พร้อมเสิร์ฟนะคะ ของผักกาดหอมเองจ้า แล้วก็ยังมีขยักเอาไว้ทานเล่นด้วยนะคะ เบคอนหอมก็จะทานกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋า มาทานอาหารฝรั่งด้วยกันจ้ะ อืม หอม หอมหวานเลยพี่น้องจ๋า อืม อร่อย อร่อย คนไทยเห็นจับ จับมีดจับส้อมก็จะดูแปลกๆเนาะ ทำตามฝรั่งจ้ะ ละมุนลิ้นมาก หอมนำมาเลยก็คือหัวแก่นตะวันนะคะ ทานแล้วมันจะมีกลิ่นหอมๆจ้ะ สำหรับผักกาดหอมนะ ทานแค่อันนี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ แค่ไอ้สามเกลือนี่ก็อร่อยละ แต่ว่าเบคอนขอเอาไว้ทานกับข้าวเหนียวนะคะ จบท้ายจ้ะ อากาศด้านนอกมืดอีกแล้วจ้ะ มืดมากเลยวันนี้ บ่ายแก่ๆ อากาศสามองศาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ทำยังไงจะได้ปลูกพืชผักจ้าปีนี้ สามองศาหมอกหนาแล้วก็ มีละอองแบบ หมอกคล้ายๆกับฝน ฝนเลยค่ะ เมืองหนาวก็หนาวเกินจ้ะ บ้านเราก็หลายๆท่านก็บอกว่าร้อนและบ่นว่าร้อนละ เมืองร้อนก็ร้อนเกิน เมืองหนาวก็หนาวเกิน อยู่ยากขึ้นทุกวันจ้ะโลกนี้ โอ้ยมันอร่อยจ้ะ จริงๆแล้วก็คือ บดแล้วก็ทานได้เลยแต่ว่ามันก็จะขาดความหอมไปนิดนึงนะคะมันก็อร่อยนุ่มอันนี้คุณเลมโบ้เขาก็จะทานแบบนี้จ้ะ อืม โอ้ยมาแล้ว ฮัลโหล älskling i köket. Visa dem äta lite. อือหือ ไปตลาด สิบกว่ากิโลเมตรจ้ะ Välkommen
Tack så mycket.
อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณแลมโบ้ได้อะไรมาบ้างจ้ะ Jag ska fixa älskling, ingen fara. Jag visar dem lite. บอกว่าที่รักเดี๋ยวฉันจะ visa ก็คือเดี๋ยวจะแนะนำให้ เอฟ ซี ดูนิดหน่อยว่าซื้ออะไรมาบ้างจ้ะ อืม อืม หอมมัน อร่อย อันนี้ทอดไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันเขาออกเองจ้ะ เบคอน ต้องทานกับข้าวเหนียวอยู่ท้องอยู่ไส้จ้ะ ทานอาหารฝรั่งท้อง ท้องตึงขนาดไหนก็ดูไม่อิ่ม <laughs> เค็มๆมันๆหอมๆโอ้ยทานกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ๋ย เมื่อกี้แอบไปดูจ้ะว่ามีอะไรบ้าง แกบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีของอะไรที่จะต้องใส่ตู้แช่ที่รักทานไปก่อน ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้พี่น้องดูว่าพี่โบก็ได้อะไรมาบ้างจ้ะ อืม อร่อยเกิน ทานน้อยหน่อยค่ะอันนี้มันเค็มเบคอนน่ะ คุณโบยังไม่ทานจ้ะ เพราะว่าแกทานอาหารเช้าของแกไป อืม สุดยอด ตอนนี้นะคะของพี่โบจ้ะ แกก็ทานแกบอกว่าโหทานได้หลายมื้อเลยนะเนี่ย <laughs> Ja, jättebra älskling. เอามาวางเรียงไว้แล้วแกถามว่ามันดีไหมอาหาร
Ja, ja.
<laughs> ยูอัดคอกา
Mm. Gott, va?
Ja, jättegott อร่อยจ้ะหัวแก่นตะวันนี่นะ เป็นเส้นใยแบบนี้เขาบอกมันมีประโยชน์มาก อืม หอม บางท่านก็บอกว่ามันเหมือนมันสาคูบ้านเราจ้ะ หัวมันสาคู อร่อยอ่ะ อืม อืม หวานจ้ะ ปกติเขาก็หวานอยู่แล้ว แครอทที่ปลูกเองนี่มันคือมันหวานอ่ะพี่น้อง หวานแล้วมีกลิ่นหอม อืมมันฝรั่ง มันจะมีทั้งหมดห้าสายพันธุ์นะที่ปลูกอะจ้ะ อืม หัวเล็กเหนียวนุ่ม หัวใหญ่นี่จะออกสีขาวหน่อย เขาจะมีทั้งแบบว่าแบบแบบต้มแบบทอด แบบ อะไรของเขาอะ แต่สำหรับผักกาดหอมแล้ว มันฝรั่งมันก็คือมันฝรั่ง ทำอะไรก็มันก็เป็นมันฝรั่ง บ้านเขาก็จะแยกว่าอันนั้นสำหรับ การ ต้มนะการ อบกันอะไรเงี้ยค่ะ อืม หอมเหนียวนุ่มพี่น้องจ๋า อร่อย อืม อืม จ้านี่คือคุณเลมโบ้เขาซื้อมานะคะพี่น้องจ๋าเรามาดูอันนี้คือบัมบู Bambu หน่อไม้ค่ะ Vattenkastanj ก็คือแห้วนะคะ ตามด้วยอนานัส สับปะรดค่ะ แล้วก็ไม้ ข้าวโพดนะคะ มาการีน แล้วก็ dusch dusch ก็คือ ครีมอาบน้ำนะคะ Milch นมค่ะ Banan กล้วย Havreflanda ก็คือขนมปังธัญพืชจ้ะ Apfelsin เหมือนส้มเช้งนะคะ Clementin ก็คือส้มจ้ะ นี่นะคะ แกก็หยิบติดไม้ติดมือมาแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ